สูตรนี้ผมใช้จากช่องนี้นะครับ นี่กดติดตามได้เลยนะครับ กดติดตามแล้ว โอเคครับ สูตรที่จะใช้ก็คือสูตรนี้ครับ นี่อย่างแรกตัวเริ่มต้นของเราก็คือ Hacker TV Man แล้วตัวที่สองของเราต้องเป็นตัวนี่แหละครับ Hammer Drill Man ตัวที่สามของเราก็คือ นี่ Daddy TV Man ใส่ โอเค ตัวที่สี่ที่เราจะเอาไป ซึ่งไม่ได้อยู่ในสูตร แต่เราก็จะเอาไปเหมือนเดิม ก็คือ The Broom แล้วก็อย่าลืมตัวเงินที่ดี โอเค สูตรนี้น่าจะใช้ได้ ไปเล่นกันเถอะ โอเค นี่ขอไปเล่น โอเค วีรกรรมของชาวเกย์ดิ วีระเกย์โย just do
เนี่ย
อายุ
วางไว้ทีวีแมนตรงนี้ วาง
เนี่ย ก็มันเหนื่อยกันถึงไพศาลนามิ
วางนี้ นี่
มาพี่จะทำตาม
นี่ตรงเนี้ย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 เราเนี่ยวางตรงนี้แล้วก็พอตัวต่อไปก็วางตรงเนี้ยวางตรงเนี้ยไปเรื่อยๆ
แต่พี่จะทำตามแต่พี่ต้องทำตามสูตรหนึ่งนะ
สุด ไหน
ก็พี่จะทำคลิปเห็นไหม มึงจะมาพูดคำหยาบอีกเนาะ วีรกรรมของไอ้มิกคืออะไร การตีคนแก่ Skibidi Skibidi รอบดอบ อย่างแรกเราต้องอัปเกรดเจ้า Hacker TV Man มันจะโคตร easy อ้าวแล้วมันใส่ง่ายไม่ได้หรอวะ เอาไป อัปเกรดหน่อย โอ้ก็ใหญ่ใช้ได้เนี่ยใช้ได้ใช้ได้ อัปเกรดหน่อย เออเนี่ย นี่คือสีหน้าของ The Blue The Blue ทำไมเลยแค่ตัวเออเนี่ย โอ้ yeah It's pretty ลำแสงเอื้อยเชือย ระ โอ้เย่ มี PVP อยู่เหรอ
เออ
แล้วมันมี แล้ว เป็นไงอะเรื่องนี้ก็
เออเลือกลง
โอ้โหสงสัยน่าจะมีตัวกากแล้วมั้ง
ก็ต้องเลี้ยงเขาเลย
เอ้า ฉันเล่นของวูเมนเหรอ
เออ
โยสกีบีดีดอบดอบเช
เฮ้ย เลือดเหลือ14
อือหือชนกันเลย
เดี๋ยวเลือดเขาเหลือ14
รอดมาได้ไงวะเลือดเหลือ14นั่นน่ะ
อุ้ยขอแพงเลยตรงเนี้ย เราก็ต้องเสกแม่มดซะ แม่มดซะ
อืม โย่สกีบีดี
แม่มดตาย เอ้ยแม่มด อยู่น้องเสกแม่มดไป
อื
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
บายบาย
บ๊ายบาย ขอบคุณนะขอบคุณนะ
ใครตาย พี่
เก่งมากเลยตอนนี้โซน่าเราไม่ต้องใช้แล้ว
อืม โอ้ วงเงียบเหมือนกันนะเนี่ย
เออ
ท่านนี้
แต่ก็ไม่วางตามน้องอะไม่ออกกับผ่านเร็วนะ
แต่พี่อยากทำตามสูตรหนึ่งสูตรไอช่องนั้นนะที่มี ติดตามไว้อะ
ต้องอะไรแล้วต้องทำไง
ไอช่องที่เข้า
ต้องทำไง
ก็เขาจะใช้ตัวนี้ด้วยไงมันเขาบอกว่ามันสตันได้
เหรอสตันได้จริงเหรอ
เออ ตอนนี้พี่จะทำการอัปเกรดตัวเงินให้หมดก่อน
วีรกรรม
เอ้ยไอ้มิวแทนนี่ โอเคเสร็จแล้วทีนี้ก็มาวางไอ้ตัว นั้นได้เลย อ่ะ
วีรกรรมของชาวไทย
อัปเกรด
วีรกรรม วีรกรรม
ชนเลยชนเลย
วีรกรรมของชาวไทย โอ้ย
โอ้ยดูมัน
เนี่ยสแกนได้นะแต่อันที่สตันเนี่ย
เนี่ย
ไม่ใช่มันไม่ของทีวีแมน
เออแต่ มีไม่รู้หรอกว่ามันจะสตันยังไง
อือ
แต่มันต้องวางเยอะๆอะเห็นในคลิปอะ
นี่
แล้วเขาก็จะวางเอาว่าไอ้แฮกเกอร์ทีวีไว้ตรงนี้
เออไม่รู้ทำไมมันไปวางตรงนั้น
ก็พี่ลองใช้เห็นไหมเมื่อกี้มันสตัน
ไม่เห็นมีสตันเลยอะ
พี่เห็นคือมันกำลังโดน
เดี๋ยวเราว่าขุดทีวีแล้วค่ายทีวีแมนแล้วก็เอาไปวางตรงนั้นเงินมันใช้น้อยไงต้องอัปเกรดไว
โอเค พูดไม่มีเหตุผล
ก็คือการเทวดาที่ เราทั้งหลาย
เนี่ยนี่เห็นไหมเห็นไหมมันเจาะอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
ใจ อุบาทกันขึ้นน้อยที่จึง
แล้วต่อไปพี่ก็จะวาง The Broom โอ้ยสิก็สคิปได้ เฮ้ยหัวก็ใหญ่อยู่นะ The Broom is skill
วีรกรรมของชาวไทยฮะ
The Broom is skill
ที่กินเลยโอ้
The Broom จะโยนอะไรอะ
วีรกรรมของชาวไทย
อ๋อเสกระเบิดนี่เอง
เห็นแล้ว
เนี่ย The Broom เสกระเบิดอ๋อเดี๋ยวไม่เสกมันโยนนี่หว่า โยนไดนาไมต์ The Broom โยนไดนาไมต์
พี่ยังบอกอยู่เลยว่าเสก
ก็พี่เห็นน่ะ เอ้ยนี่คือหน้า ของ The Broom เหมือนดาฟักมันไม่คืนนะ คือหน้าดาฟักบูม
เยี่ย ตั้มวีรกรรม
สกิบิดีดอยดอยดอย
วีรกรรมของชาวไทย
อ้าวโยนกล้องแล้วระเบิดนี่เอง
เอาเสียงด้วยนะ
ต้องลอง ต้องลบอ๋อนี่ก่อน
ตืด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 
โอเคว่าตันไวมาก แล้วก็วาง The Bloom ไว้ตรงนี้ ที่จะไม่มีทางเอา The Bloom ไปแลกแน่มันดีอย่างนี้นี่เอง Thank you นะที่แลกมาให้
แล้วตัว
ตัวอะไร
ก็บอกว่าแรก ให้เราคาเมล่าเจม แล้วน้องไม่เป็นคน เออน้องไม่อยากกว่า
แต่มีก็ได้ hammer มาเหมือนเดิมไม่ใช่เหรอ
ไม่อยากได้ ก็ไม่ได้ซื้อขึ้นมาก็ปกติที่ต้องถูกเขียน ที่ไม่รู้ว่าเอากันนี่ไปเป็นคำว่าคือไม่เหมือนก็มี
โอ้ยแหลกอยู่นะ โอ้ย อืม
เออแล้ว
อืม เที่ยงดูไม่น่าไว้ใจ
โอเคสวัสดี
อืม
คือมันขยับได้ไหม
ขยับขยับแทบไม่ได้เลยเมื่อกี้
แต่
เสียงเมื่อกี้มันฮะ
น้องให้น้องกินด้วยนะ แต่น้องให้น้องกินด้วยนะ
อะไรนะ เออ
เสียใจ
Skibidi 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 ดอบดอบดอบ yes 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 yes
เออ
อืม
เออเออเออ
Skibidi ดอบดอบดอบ
เออ เออเออเออ เออเออเออ
โอเค
เออ เออเออเออ
โอเค โอเค โอเค
เสียงเหรอ เสียงตัวนี้ไหม
เสียงเพลงอะไรอ่ะไม่เข้าใจ ให้เสียง เอานี่เสียงคนแก่ร้องเพลง <laughs> เพลงชาติเหรอ ไม่ไปเป็นนักวิทยาศาสตร์เหรอชอบการคำนวณแบบเนี้ย คำนวณร้องเพลงก็ไทยเพลงไทยตั้งแต่โบราณด้วยซ้ำอ่ะ ดูหนังอะไรก็ต้องดูหนังช้างตลอด
อืม
คืออะไรมึงต้องการแบบไหน คือมึงต้องการ รู้ว่าอดีตมันเป็น
แล้วแล้วได้สามตัวแล้วแล้วแล้ว
ไม่เป็นไรเด็ด
เหมือนเหมือนกับเลเวลเลยพี่เลเวล3แล้วก็วางได้สามตัว คือเขาบอกแล้วว่า ทำให้เป็นเลเวล3แล้วก็เอาไปแลกกับเวลมันเขาหมายความว่าเขาบอกว่าวางได้แค่สามตัวเลเวล3วางได้สามตัว
เฮ้ยเดี๋ยวฮัลโหล
เสียใจเว้ยนะแต่ว่าวางทีวีที่วางทีวี
no ทีวีไว้อยู่นั่น นายจะทำอะไร
บอก
กลับไป ว้า
เออ
ว้า
ไม่วางตามที่น้องบอกอะไม่ไหวไม่ไหว
ไม่เอาอะยังไงมันก็ใช้ไม่ได้เหมือนเดิม รู้ไหมว่าใช้ยังไง
น้องน้องใช้แปดน้องชนะไอ้นี่เมียวเมียวลองใช้แค่8
โดออก
นาทีเองนะถึง
โอเคครับทุกคนคลิปนี้สนุกไหมถ้าสนุกก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม ไอ้ สุ่มตัวดีกว่า เฮ้ยฮะทีวีแมน วียูไลเรา ยูเซอร์สตี
ไอเฮียตู่
ทำไมทุกคนไม่เป่าให้ผมบอกผมมา
ไอเฮียตู่ ไอเฮียตู่ ไอเฮียตู่
อย่าลืมไปกดติดตามช่องที่ผมแนะนำด้วยกันแล้วกันสูตรเนี้ยใช้ได้ผลนะ
ไอเฮียตู่ ไอเฮียตู่
ถ้าคุณวางดีๆแต่ผมวางไม่ดีเองแหละ
ไอเฮียตู่